วิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ คุณครูผู้สอนคุณครูยุพินอรัญรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะ เป็นเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวกันนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวนะคะ เป็นการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอย แล้วก็อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่น กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนนะคะ พัดกระดาษถุงผ้ากระป๋องออมสินจากขวดนะคะ การประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวเนี่ยจะช่วยให้ประหยัดเวลาแรงงานและค่าใช้จ่ายในการทำนะคะ ทีนี้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ 1 กาวนะคะ เป็นวัสดุที่ใช้ติดกระดาษไม้อัดผ้าพลาสติกกระเบื้อง เพื่อประกอบหรือตกแต่งชิ้นงานนะคะ กาวมีหลายชนิดค่ะ ฉะนั้นจึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัสดุด้วยนะคะ อย่างเช่นกาวน้ำนะคะ กาวน้ำเนี่ยวัสดุที่เหมาะกับกาวน้ำคือกระดาษนะคะ กาวลาเท็กซ์นะคะ เหมาะกับการติด กระดาษไม้หรือว่าผ้านะคะ แล้วก็กาวร้อนนะคะ กาวยางนะคะ นักเรียนต้องแยกประเภทของมันให้ดีนะคะ ต่อไป กรรไกรนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตัดวัสดุบางๆ ให้มันขาดออกจากกันนะคะ กรรไกรก็มีหลายชนิด ฉะนั้นควรเลือกใช้กรรไกรให้เหมาะสมกับวัสดุที่เราต้องการตัด อย่างเช่น กรรไกรตัดผ้า กรรไกรตัดกระดาษ หรือว่ากรรไกรตัดสังกะสีนั่นเองนะคะ 3. ไม้บรรทัดนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดระยะเพื่อทำเครื่องหมายนะคะกำหนดที่จะขีดเส้นหรือตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดวัสดุนะคะ บนไม้บรรทัดเนี่ยจะมีตัวเลขบอกหน่วยอยู่นะคะ จะเป็นนิ้วแล้วก็เซนติเมตรนะคะ ไม้บรรทัดที่พบเห็นทั่วไปมี2ชนิดนะคะ ได้แก่ไม้บรรทัดพลาสติกแล้วก็ ไม้บรรทัดโลหะนั่นเองนะคะ เรามาดูการประดิษฐ์พัดกระดาษนะคะ พัดเนี่ยเป็นของใช้สำหรับคลายร้อนนะคะ ที่สามารถพกติดตัวไปได้ทุกสถานที่เลยนะคะ พัดมีรูปแบบทั้งชนิดที่ทำจากกระดาษพลาสติกแล้วก็ไม้นะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถประดิษฐ์พัดได้เองจากกระดาษนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในการประดิษฐ์มันขึ้นมาด้วยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็คือกระดาษ100 ปอนด์นะคะ 2 ไม้บรรทัดนะคะ 3 กรรไกร 4 กระดาษห่อของขวัญนะคะ 5 สีไม้ 6 กาวนะคะ 7 ดินสอนะคะ ถ้าบ้านใครไม่มีกระดาษ100 ปอนด์นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะ นักเรียนอาจจะใช้กระดาษ A4 นะคะ นำมาทำก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเนี่ยตัดกระดาษนะคะ ความยาวประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนี่ย 25 เซนติเมตรนะคะ ดูจากภาพเลยนะคะ วัดระยะตามแนวนะคะ ช่องละ 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ล่างด้วยดินสอบางๆนะคะ และให้เรียนวัดจากด้านล่างนะคะ วัดจากด้านล่างตรงนี้นะคะ 4 เซนติเมตรนะคะ 4 เซนติเมตร ตรงนี้นะคะ 4 เซนนะคะ ช่องนี้เนี่ยช่องละ 3 เซนติเมตรนะคะ จากนั้น ค่ะในส่วนของขั้นตอนที่ 2ให้เราวาดภาพนะคะ ระบายสีลงไปในกระดาษที่เราต้องการทำพัดก่อนนะคะ วาดภาพระบายสีลงไป จากนั้นให้เราพับกระดาษค่ะ ตามช่องที่เราเนี่ยร่างเส้นไว้นะคะอันดับแรกนะคะ โดยพับสลับกันไปนะคะ สลับกันไปมานะคะ ครูจะพับให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ กระดาษนะคะ เป็นแบบนี้ถูกไหม ให้เราพับค่ะ สลับกันไปมาแบบนี้นะคะ กลับด้านมา แบบนี้นะคะ พับลงนะคะ พับจนจะสุดปลายกระดาษนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อพับไอ้นี้แล้วนะคะ พับปลายกระดาษ พับกระดาษส่วนปลายที่เราเว้นไว้ 4 เซนติเมตรนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกจำได้ไหม ขึ้นมานะคะ เป็นด้ามพัดนะคะ แล้วก็เย็บติดกาวให้กระดาษติดกันนะคะ กางพัดออกก็จะได้พัดกระดาษที่ สวยงามนะคะ อาจจะตกแต่งด้ามพัดเนี่ยด้วยการใช้กระดาษห่อของขวัญเนี่ยมาพันรอบๆก็ได้นะคะ แล้วก็ติดกาวนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูพัดของครูนะคะ แต่ว่าพัดครูเนี่ยมันจะเล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูไม่ได้วัด 60 เซนนะคะ แต่ในส่วนของนักเรียนนะคะ นักเรียนต้องวัดมานะคะ ทีนี้ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่เว้นไว้ 4 เซนติเมตรให้เราพับขึ้นมาค่ะ 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วให้แม็กหรือว่าติดกาวก็ได้นะให้มันติดกันหรือใช้กระดาษห่อของขวัญเนี่ยพันด้ามก็ได้นะคะ เพื่อเอาไว้จับนั่นเองนะคะ กางออกเราก็จะได้พัดแบบนี้นะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ กิจกรรมที่นักเรียนต้องทำนะคะ คือให้นักเรียนประดิษฐ์พัดกระดาษคนละ 1 ชิ้นนะคะ มีค่า 10 คะแนนนะคะ วิธีการส่งนะคะ วิธีการส่งเนี่ยคือให้เราอัดคลิปนะคะ การทำพัดตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งความยาวห้ามเกิน 3 นาทีนะคะ ในคลิปวิดีโอให้แจ้งชื่อนามสกุลเลขที่มาในคลิปด้วยนะคะ แล้วให้สแกนค่ะนักเรียนหรือผู้ปกครองก็แล้วแต่นะคะ สแกนเข้าห้องเรียนของตัวเองเพื่อทำการส่งคลิปวิดีโอในส่วนของวิชางานบ้านนะคะ ภาพแรกก็คือ QR code แรกเนี่ยคือ 2/1 นะคะ QR code ที่ 2 ของ 2/2 นะคะ และ QR code ที่ 3 ของ 2/3 ให้สแกนเข้ามานะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มของวิชางานบ้านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นเรื่องของ partner ก็จบเพียงเท่านี้แล้วให้นักเรียนติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ว่าครูจะให้นักเรียนมาประดิษฐ์อะไรนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ